เป้บอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มี blind spot มี Parking Sonar RC TA มาให้ครบๆนะครับ บอกเลยฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัยให้ครบมาก จะเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวมาดูกันบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอที่มีกล้องนะครับ บอกให้แล้วนะครับ นี่กล้องใหญ่ๆ จอโตๆแบบนี้นะครับ มีให้ครบ สวัสดีครับ รุ่นที่บอกนี่ก็คือรุ่นตัว 1.8 ตัวสปอร์ตนะครับ สีนี้สีขาวนะครับ นานๆนี่ทีและแม็กไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยตัว 1.8 สปอร์ตปี21นะครับ 599,000 นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ สีขาวนวลสภาพกริบแบบนี้นะครับใครสนใจ Toyota Corolla Altis เครื่องอึดถึกทนสวยออปชั่นครบนะครับ และบอกเลยว่า service ได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัด ไปที่ไหนก็มีศูนย์มีอู่บริการนะครับ ต้องอัลติสตัวนี้เท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นเลยนะครับ สวยงามนะครับ สภาพนางฟ้าเลย ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร และคันนี้นะครับออกใหม่ล้านกว่านะครับ วันนี้ราคาถูกลงเหลือแค่ 599,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 กับอีก 500 บาทนะครับ 10,500 บาทฟรีดาวน์นะครับ สนใจคันนี้ยังไง แอดไลน์หาเป้โทรหาเป้ด่วนเลยตอนนี้นะครับ เบอร์ 094 789 4848 นะครับ ตัวนี้สวยออปชั่นครบนะครับ ฟังก์ชันเต็มๆ ตัวท็อปแบบนี้ ตัวสปอร์ตนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับ คลิปนะครับ และมาดูกันว่าวันนี้รถสภาพคันนี้ที่มาขายซื้อเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน รถคันนี้บอกเลยว่าที่มาที่ไปรถนะครับ คันนี้นะครับ รถเนี่ยซื้อมามือเดียวนะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะ อยู่ตรงเสรีไทย 68 นะครับสี่แยกมินบุรีนะครับ มาได้เลยนะครับ เสรีไทย 68 นะครับ แอดไลน์มาทักมาเดี๋ยวเป้ส่ง location ให้ ลอง test ได้ลองขับได้ แต่ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าเชื่อใจเป้นะ จองได้เลยนะครับ จองได้เลย รับประกันแล้วรถเดิมแน่นอนขับนิ่มขับดีแน่นอนนะครับ รถสภาพสวยเกรด A นะครับ คันนี้ ย้ำอีกทีนะครับ ปี 21 ไมล์ประมาณแสนกิโลนะครับ เข้าสู่ตลอดเช็คระยะตลอดสภาพสวยออปชั่นครบนะครับ และดูความสวยความงามของเขานะครับ สีขาวแม็กขอบ17 สภาพสวยกริบแบบนี้นะครับ แม็กไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะแม็กจะเป็นซี่เรียกว่าสีดำปัดเงาแบบนี้นะครับ สีดำปัดเงายางปี 24 เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ยางปี 24 สัปดาห์ที่ 24 นะครับ เปลี่ยนมาใหม่กริบๆนะครับรถประมาณเปลี่ยนประมาณกลางปีนะครับ เปลี่ยนยางมากลางปีใหม่ๆ ลูกค้า save แล้วประมาณ 20,000 นะครับ และดูนะชมหน้าชมตานะครับไฟเป็นโฉม all new นะครับ ไฟหน้าแบบ projector lens มีไฟ daytime ให้ครบนะกระจังหน้าจะเป็นตัวสี เรียกว่าโครเมียมตัดดำเงานะ สวยเดิมเงางามทะเบียน 7508 ทะเบียนนี้เลยนะครับ ยางใหม่กริบนะครับรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ ในเรื่องของตัว เรียกว่า aerodynamic ต่างๆนะคันนี้บอกเลยว่าสมดุลสมรรถนะดีนะครับขับบอกเลยขับสนุกมากในเมืองนอกเมืองได้หมดเลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับคันนี้อยู่ที่ประมาณนะครับประมาณนะถ้าต่อลิตรเนาะประมาณ 14 กิโลลิตรนะครับเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ 1,800 ซีซี141 แรงม้านะครับสวยกริบสภาพเดิมนะครับสีสันที่พรถฝากระโปรงนะครับสีเดิมสันคมชัดเจนแบบนี้นะครับนี่คลิปเลยนะครับ140 แรงม้านะครับขับสนุกนะครับนั่งสบายๆแอร์เย็นฉ่ำเป็นรุ่นที่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 599,000 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับไปขายรถเนาะรับประกันให้นะครับมีรับประกันให้จากทางบริษัทเรานะครับทั้งหมดนะครับเราเรียกว่ารถสมมุติว่าขายไปวันเดือนนึงนะครับในเดือนนึงนะครับมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาซ่อมมาเช็คฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับกรณีขายเต็มจำนวนราคานะครับ แล้วก็ดูนะครับสเกิร์ตด้านข้างสันคมนะครับสภาพชัดเจนแบบนี้นะครับกล้าตรวจเช็คทุกจุดให้ดูเพราะอะไรครับผมมั่นใจว่ารถผมเกรด A สภาพสวยนะครับก็นี่ครับกรอบเห็นไหมครับ กรอบตรงนี้จะเป็นกรอบโครเมียมฟิล์มติดมาให้ครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกภาษีพรบไปติดตั้งมาให้ครบแล้วเรียบร้อยตัวหน้าของเดิมนะครับของเดิมนะครับตัว พวกนี้นะครับผมบอกเลยว่ากระจกมองข้างเป็นสีโทนเดียวกับตัวรถนะสีโทนเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวมีในตัวให้พร้อมนะครับมองจากมุมนี้นะครับสวยงามดูดีมีออร่านะครับสวยจริงนะครับมีคันเดียวด้วยนะครับที่ได้แม็กแบบนี้ตัวสปอร์ตแบบนี้นะครับหูจับเป็นโครเมียมทั้ง4บานนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างหน่อยนะครับไปรอบเดียวพร้อมกันจบเลยนะครับให้ดูโครงสร้างทีละฝั่งนะนี่แกะดูดึงดูแบบนี้นะครับเป้ตรวจเช็คให้หมดเพราะอะไรครับให้ลูกค้าที่ดูต่างจังหวัดเนี่ยจะได้มั่นใจว่ารถที่เป้ให้ดูเนี่ยเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คสปอตเดิมแท้แบบนี้นะครับนี่เดิมๆทุกเม็ดทุกจุดนะครับ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับไม่ปลอมไม่ย้อมนะครับไม่ปลอมไม่ย้อมมาหาเป้นะครับในรถสวยเกรด A ต้องมาหาเรานะครับ เบาะหนังแบบมีปีกนะครับเบาะหนังแบบมีปีกแบบนี้นะครับ สภาพเดิมกริบนะครับสภาพเดิมกริบเลยนะครับ กล้องมีนะครับกล้องมีให้จอมีครบแอร์ได้ออโต้นะครับคอนโซลได้เป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับคอนโซลได้เป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ แอร์แบ็กมีครบ7ใบรอบคันนะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้าปุ่มเบรกโฮมีครบนะครับและดูโครงสร้างนะเสาบีสภาพเดิมหัวนน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเดือนมกราปี21นะครับ สภาพเดิมกริปนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเบาะด้านหลังนะครับนั่งสบายพิงเอนได้แบบนี้และมีในเรื่องของตัวนะครับนี่ ที่วางมือวางเท้าวางมือนะครับและที่วางแก้วน้ำ2ใบครบเลยนะครับแอร์ด้านหลังมีให้2จุดด้านในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับบอกเลยว่าดูสปอร์ตดูดุดันน่าใช้นะครับประตูเดิมซีลเดิมนะครับนี่ประตูเดิมซีลเดิมแบบนี้นะครับสภาพสวยคุ้มค่านะครับคุ้มเลยแบบนี้นะครับ พนักงานบริษัทพนักงานราชการต่างๆนะครับรับราชการออกได้หมดเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายเป็นแบบไฟท้าย LED ตัวสปอร์ตมี parking sonar ให้2จุดนะครับออปชันให้มาคุ้มครบมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในด้วยออปชันอีกอย่างที่จะให้ดูประมาณ 3-4 อย่างเลยด้านในเยอะมากนะครับออปชันดีนะครับตัวถังบอดี้ด้านในคือกว้างมากนะกว้างประมาณ465 ลิตรเรียกว่าจุของได้จุใจเลยนะครับจุของได้จุใจเลยนะครับสวยกิฟซีลตัวท้ายตัวด้านถังเนี่ยก็เดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมนะตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับนี่ไฟท้ายของเดิมของแท้ไทยโคยโต นะครับของเดิมของแท้ซีลเดิมสภาพเดิมนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ กล้องมีให้ครบเช่นกันนะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับรถสวยสภาพเดิมเป็นโฉมตัว All New นะครับช่วงล่างปีกนกคู่นะช่วงล่างผมเป๊ะบอกก่อน ข้อดีช่วงล่างแบบนี้นะมันนิ่มมันนุ่มกว่านะครับ มันเป็นช่วงล่างแบบอิสระ นะครับ การสะเทือนมันจะน้อยกว่านะครับเวลากระแทกตัวลงตัวหลุมเนี้ยมันจะเบากว่านุ่มกว่าตัวเก่านะครับ ด้านในโปร่งกว้างนะครับโปร่งกว้างแบบนี้นะครับคอนโซลเป็นบุนุ่มเนาะนี่บุนุ่มกระจกปรับพับไฟฟ้าลำโพง4ดอก มีให้ครบสมัยที่นะครับมีมาให้ครบเช่นกันนะครับนี่ แตะล็อกได้นะครับ ประตูไม่แน่นขออภัยประตูไม่แน่นมันล็อกไม่ได้นะครับ ประตูไม่แน่นนะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ถ้าประตูแน่นมันจะล็อกได้นะครับ มันจะล็อกได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก็แตะดูนะแตะดูนะครับฟึบ พับให้ auto เลยเห็นไหมครับ แล้วถ้าคุณเอากุญแจไปใกล้เป็นยังไงนะครับนี่แกะปึ๊บเป็นไงเปิดให้ auto แบบนี้นะครับ มีกระพริบกระพริบของ blind spot ด้วยเห็นไหมสีส้มนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวจับเนาะ blind spot แล้วก็คือมุมอับสายตาก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ เปิดดูด้านในนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังปรับ8ทิศทางนะครับโครงสร้างสวยเดิมของน้องน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพเดิมกริปนะครับสภาพเดิมกริปเลยนะครับป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบไมล์130,000 โล เข้าครั้งต่อไปที่ 141,000 โลนะครับ cruise control ก็มีให้ครบนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็น multifunction นะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับ ส่วนจอนะครับมีให้ครบขนาด 10 นิ้วเนาะแล้วก็มี Air Auto ให้ Push Start ได้มาครบนะครับ ออปชันต่างๆให้มาเรียกว่าครบเครื่องนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็นนะครับตัว Magnetic Charge ก็มีให้ครบนะครับมีให้ครบนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Traction Control มีครบเช่นกันนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ Parking Sonar นะครับปุ่มโฮมีให้ครบนะครับ แล้วจอสวยมากนะจอกราฟิกสวยๆแบบนี้แบบดิจิตอลนะครับแล้วดูลองเหยียบคันเร่งนะครับนี่เห็นไหมนี่สวยกริบเลยนะครับสวยมากรถเดิมไมล์137,000 โล นะครับมี blind spot มี RTCA นะครับออปชั่นครบครบกล้องหลังมีให้ขณะถอยนี่ครับเป็นไง คุ้มครบเลยนะครับ แล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับบอกก่อนว่ามันจะปรับกระจกให้ auto นะครับ กระจกมันปรับให้ auto เลยนะครับนี่ดูนะกดเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ปื๊ดเป็นไงปรับให้ auto แบบนี้นะครับแจ่มเลยนะครับแจ่มเลยนะคุ้มนะครับคุ้มลูกค้าครับคุ้มคันนี้ ออปชันต่างๆให้มาเรียกว่าคุ้มค่าเลยนะครับ เครื่องเสียงโทรศัพท์แอปต่างๆ โอ้มีให้ครบทุกอย่างนะครับแต่จะต้องอาจจะต่อเชื่อมเอานะครับแอร์ก็ออโต้นะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังดีแล้ว control เบามากนะครับเบามากๆขับง่ายมากนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับด้านหน้ากันมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยปรับได้ทั้งหมดเนี่ย5ระดับนะสูงต่ำนะครับกลาง5ระดับเลยนะครับ คุ้มครบใช้ได้นะครับ มาดูกันนะครับ คันนี้คุ้มนะครับ คุ้มเลย สวยนะครับรถเดิมเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้นะครับ ราคาถูกลง 50% แล้วดูความสวยความออร่าเขานะครับ ไฟ daytime สีขาวสวยงามแบบนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ รถคันนี้นะครับ อัลติส 1.8 Sport นะครับ ปี 21 599,000 ออกใหม่ล้านกว่านะครับ คุ้มๆ ราคาถูกลงไป 50%แบบนี้สวยคุ้มค่าน่าใช้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ รถเกรด A บอกเลยว่าเป้ตรวจสอบให้รถทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ มีนะครับ มีในเรื่องของการตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับ รถทุกคันของเราเนี่ยตรวจสภาพมาแล้วนะคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เรื่องรถย้อมไม่มีแน่นอนนะครับ เราคัดรถสวยเท่านั้นนะครับ วันนี้ลูกค้าได้ไปใช้กันยาวๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว อัลติส 1.8 ตัวสปอร์ตคันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมแอดไลน์มาทักมา เดี๋ยวพลาดโปรนะครับผม สวัสดีครับ